เชิญคุณก๊อตอิทธิพัทธ์เลยค่ะ สวัสดีค่ะ
ดีครับสวัสดีครับ
โอ้โห
สวัสดีครับทุกคนครับ
บอกแล้วว่าขาวไหมคะ ไฟค่ะไฟไฟที่นี่ขาวมาก
สว่างครับ
สว่างมากค่ะ วันนี้อยู่กับคุณก๊อตอิทธิพัทธ์นะคะ ในงานศักดิ์สิทธิ์เพลินคราฟต์2022
ครับผม
รัวกล้องมาได้เลยค่ะ แล้วก็อย่าลืมโพสต์กันด้วยนะคะ เมื่อกี้คุณก๊อตได้ยินแล้วว่าทุกคนจะโพสต์รูปกัน
ครับ อ่าใช่ครับ
เราจะมีผู้โชคดีทั้งหมด 10 นะ เราให้ผู้โชคดีทั้งหมด 10 คนด้วยกันค่ะ ระหว่างนี้เดี๋ยวเราสองคนขออนุญาตขยับขึ้นมาด้านนี้ก่อน
โอเคได้ครับ
ขยับให้โต๊ะของเราขึ้นมาเซตก่อนได้เลยนะคะ
อ๋อโอเคได้ครับ
นี่เราจะสร้างสุขด้วยงานคราฟต์ถามคุณก๊อตก่อนเลยว่าปกติ
ครับผม
ชอบไปเดินหรือว่าเคยไปเดินงานแนวงานแนวแนวงานคราฟต์งาน handmade งาน DIY อย่างนี้ไหมคะ
จริงๆก็ไปบ่อยนะครับ ส่วนตัวผมเป็นคนชอบงานศิลปะอยู่แล้ว คือทั้งดูซื้อบ้าง
อ๋อ อืม
งานคราฟต์ต่างๆ จริงๆก็ชอบครับ คิดว่าถ้าอนาคตเราเหมือนแบบว่า
โอเค
หาสไตล์ที่เราชอบได้ก็อาจจะเริ่มซื้อสะสมอะไรอย่างเงี้ย
นี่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 สังเกตดีๆค่ะ
ใช่ครับ
สังเกตดีๆสร้อยข้อมือสร้อยข้อมือเห็นไหมคะ
ครับ
สร้อยข้อมือวันนี้ก็มาจากในงานของเราเหมือนกันค่ะ วันนี้นะคะมาจากสปอนเซอร์ที่น่ารักนะคะ ร้านเงินนันทการค่ะ ที่คุณก๊อฟใส่อยู่
ครับ อันนี้เป็นเงินแท้นะครับผมว่าจะเก็บกลับบ้านด้วยนะครับเนี่ยไม่รู้จะได้หรือเปล่า
ได้เลย ทางร้านว่าไงคะ ถ้าทางร้านโอเค
ทางร้านอยู่ไหนครับ
ถ้าทางร้านโอเค ทางเราก็โอเค เราเป็นมิตรใช่ไหมคะ
ครับผม อะไรนะฮะ
เป็นมิตร
ใช่ครับใช่
มิจฉาชีพ
วิชาชีพนิดนึงฮะ
เดี๋ยวก่อน อ่ะ อันนี้ขอบคุณด้วยนะคะ สปอนเซอร์ที่ให้เครื่องเงินนะคะ สวยๆมาให้คุณก๊อตได้ใส่กัน
ครับผม ครับ
รู้สึกมีข้อมือแล้วก็มี
มีสร้อยคอด้วยครับ
อ่ะขอดูนิดนึง ขอดูนิดนึง
จริงๆก็จะเข้าจริง ๆ เหมือนบังเอิญมากนะฮะสร้อยคอกับข้อมือเนี่ยเข้ากับสไตล์การแต่งตัววันนี้มาก
ถูกต้องนะคะ
นะฮะวันนี้มาแบบสบาย
มาในงานคราฟต์แต่งตัวสบายๆ ชิคๆ เครื่องประดับของเราเนี่ย
ๆใช่ครับ
mix and match กับชุดธรรมดาทั่วไปของทุกคนได้เลย
ใช่
ดีไหมคะ
ดี
ดี
ดีดีแต่นั่งเงียบกันทุกคนเลยนะฮะ ดี
คือตอนนี้เหมือนจินตนาการเขาแบบไปถึงไหน
เหมือนไม่คืออย่างนี้คืออาจจะไม่ได้เจอกันนานไง เพราะต้องบอกตรงว่าอันนี้เป็นอีเวนต์แรกในรอบของผมนะ คือ 2 ปี
ในรอบกี่เท่าโอ้
7 เดือน นอกนั้นมันจะเป็นอีเวนต์ปิดหรือว่าเป็นไปกองถ่าย
โอ
ก็คือเทกอ้งให้กองละครอย่างเดียวกองซีรีส์อย่างเดียวอะไรเงี้ยใช่ครับ อันนี้ก็มาครั้งแรกเลยมามาเจอชาวโคราช แล้วก็มีชาวกรุงเทพมาด้วย
แถวแถวหน้านี่ อันนี้เดี๋ยวก่อน ใครมาจากกรุงเทพยกมือ
มีไหมฮะ ไม่มี
มีไหมมีไหม
อ๋อ
โคราชอยู่นี่อยู่แล้ว
อ๋อส่วนใหญ่โคราชหมดเลย
โคราชหมดเลย
อ่า โอเค
โอ้
ครับผม
จะบอกเขามาจองกันที่นั่งแถวหน้านะคะ
มาตั้งแต่กี่โมงครับเนี่ย เที่ยง
ใครมาห้างเปิดยกมือเอาปรบมือให้เขาหน่อยค่ะ
สุดยอดครับ
โอ้โห
เก่งมากครับ
ใจรัก
ครับผม มา
มีใจรักจริง ๆ มา เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำเวิร์กช็อปกันค่ะ
ได้ครับ
ในช่วงทำเวิร์กช็อปเดี๋ยวเราเชิญทางเจ้าของแบรนด์
อ๋อ
ทางเจ้าของแบรนด์จะขึ้นมาแล้วก็แนะนำด้วยว่าคุณก็จะต้องทำยังไงร้อยเรียงยังไง เรื่องราวเขามียังไง
โอเคได้ครับ
เพราะว่าทุกร้านในที่นี้เนี่ยมีเรื่องราวมี
ครับ
story หมดเลยค่ะ เดี๋ยวขอเสียงปรบมือให้กับเครื่องประดับจากร้านออโต้ฟาร์มซิวเนียค่ะ
ครับผม
เรียนเชิญคุณกมลวันเสาสุวรรณหรือว่าคุณมิมสวัสดีค่ะ
เย้ สวัสดีครับ
คุณมิม คุณมิ้มคะสาวๆทุกคนนะคะ ที่อยู่ตรงนี้ เขาเพ่งเล็งมาทางเราสองคนเลยค่ะ
อันนี้เดี๋ยวผมต้องนั่งไหมฮะหรือว่าให้ผมนั่งเลยได้เลยไหม
เขาอิจฉาเราหรือยังไง
คุณก๊อตนั่งดีกว่าเนาะจะถนัดกว่าเนาะ
โอเค ได้ครับมาโอ้โหใกล้ทุกคนมาก
โอเค
ครับ
เหมือนเหมือนจะมาเป็นอาจารย์สอน
ใช่ครับเหมือน
หรือยังไงดีอะ
เป็นวิทยากร
เหมือนเหมือนเข้าช่วงวิทยากร
มี
<laughs> นี่ ถ้าอาจารย์ที่มหาวิทยาลัยเราละมุนขนาดนี้เราโอเคไหมคะโอ้หนูสัญญาว่าหนูจะตั้งใจเรียนและเป็นเด็กดีค่ะ
ครับผมขอบคุณครับ เยี่ยมมากครับ
อะอันนี้นะคะเดี๋ยวให้คุณมิมคุณมิมเล่าให้เราฟังก่อนนิดนึงว่าเครื่องประดับของที่ร้านเป็นยังไงบ้าง
ครับ
ใส่อยู่เหมือนกันอันนี้ก็ใส่อยู่นะคะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะเอ่อชื่อมิมนะคะจากร้านออโต้ฟาร์มซูวีเนียค่ะอยู่ที่ตำบลด่านเกวียนนะคะหมู่บ้านด่านเกวียนบ้านเราเนี่ยค่ะอำเภอโชคชัยเอ่อก็อย่างที่รู้กันว่าที่ด่านเกวียนเนี่ยเราทำงานดินเผาเครื่องปั้นดินเผาเป็นหลักแต่ที่ร้านของมิมเนี่ยก็คือจะเน้นเรื่องของชื่อร้านก็บอกนะคะก็คือเป็นของที่ระลึกแล้วก็เครื่องประดับพวกชิ้นเล็กๆแล้วก็เอ่อ tableware นะคะก็จะเน้นพวกแก้วกาแฟแก้วน้ำแล้วก็ dripper อะไรพวกเนี้ยค่ะ แต่วันนี้
วันนี้เราทำอะไรดีคะ
จะ ชวนคุณก๊อตมาทำเอ่อเป็นสร้อยข้อมือค่ะ
อ๋อ
ที่ ไม่ยากแล้วก็ไม่ง่ายเท่าไหร่
ไม่
ไม่ได้ชวนปั้นนะคะวันนี้
โอเคได้ครับ
นึกว่าจะให้เริ่มตั้งแต่แบบว่าวิธีการปั้นดินขึ้นมาแล้วเอาไปเผาก่อน
โอ้โห เดี๋ยวจะไม่ทันนะฮะ
เดี๋ยวจะไม่ทันเพราะว่า
เขาปั้นมาแล้วครับเรียบร้อย
ในในในการทำเอ่อลูกปัดดินเผาเนี่ยค่ะ
ค่ะ
มันก็จะมีขั้นตอนคือมันต้องปั้นแล้วก็ขูดขีดลายเอาไปเผาเผาเสร็จกลับมาก็จะต้องมีการมาอุดลายเพื่อให้ลายมันขึ้นเป็นแบบนี้นะคะ
อ๋อ
ให้ขึ้นลายแบบนี้ก่อน แต่วันนี้เราจะรวบรัดตัดตอน
ใช่ค่ะ มาร้อยเรียงอย่างเดียวเลยค่ะ
ครับ
อะเข้าสู่ช่วงร้อยเรียง
ยังไงฮะ
ใช่ ตอนแรกเลยอันนี้เป็นตัวอย่างให้คุณก๊อตลองดูก่อนนะคะว่าอยากจะทำ
แต่สีนี้สวย อันนี้ก็สวย
แบบไหนอยู่ที่ว่าเราจะทำใส่เองหรือว่าเราจะทำให้ใครอะค่ะ
อุ๊ย
อืม
อุ๊ย
ลองลองลองดูก่อนว่าจะเอาแบบ
อันนี้อันนี้ขอขอคำตอบก่อนได้ไหมคะว่าเราจะทำใส่เองหรือเราจะทำไปให้ใครดี
โอ้ได้ทั้งสองแบบเลยฮะ
นั่น
ได้ทั้งสองแบบเลยครับ
เขาตอบแบบตอบแบบ play safe มาก
ก็เริ่มแรกให้คุณก๊อตลองลองดูตัวอย่างแล้วก็เลือกลูกปัด
ประมาณกี่ลูกครับ
อ่าก็ตามข้อมือของเราได้เลยค่ะ
อ๋ออย่างของผมอย่างข้อมือประมาณประมาณนี้นี่ใช้กี่ลูกอะครับ
งั้นเดี๋ยวเราต้องเราต้องกะอ่า
น่าจะประมาณเจ็ดถึงแปดแปดเมตรได้
อ่ะผมผมชอบสีดำ ผมชอบโทนดำๆ
โอเค
แปดลูก
โทนแบบว่าสีขาวดำสีเทาอะไรแบบนี้นะกะเอาว่าอ่าขนาดข้อมือเราข้อมือข้อมือคุณก๊อตนี่น่าจะมาสักเจ็ดแปดลูก
ใช่ประมาณเจ็ดแปดลูกก็จะจะ
โอเค
อืม
ตามที่เราต้องการลองวางก่อนก็ได้ค่ะสลับสลับว่าเราอยากได้แบบไหน
ได้ครับ
ค่ะ
นี่อะฮะอ่า
ใช่ เพราะว่า
อารมณ์เหมือนลองลองวางโทนสีกันว่าเราจะเอาอะไรสลับกัน
ใช่เราเราดีไซน์ก่อนว่าเราอยากได้แบบไหนเพราะว่ามันเวลาที่เราดีไซน์ไว้ตั้งแต่แรกเนี่ยตอนที่เราทำอ่ะมันก็จะได้ไว
อ๋อเราต้องวางก่อนโอเค
ค่ะ ใช่
ประมาณนี้ประมาณนี้ได้ไหมครับ
ได้ค่ะได้
นี่
ก็จะออกมาประมาณนี้นะคะ
ครับ
โอเคเริ่มแรกเลยอันเนี้ยแต่วิธีที่เราจะทำคือเราจะทำวิธีแบบนี้นะคะ
อ๋อทำไงครับ
ก็คือใช้ใช้เป็นเอ่อตัวเกี่ยวขออนุญาตวางไมค์ก่อน
ได้ค่ะได้ค่ะอ่ะเดี๋ยวกีตาร์ไปทางนู้นไปช่วยถือไมค์ให้เดี๋ยวช่วยจะได้อธิบายไปด้วย
ได้ครับ โอเคครับมามาเอาเลยครับเอาเลยครับโอ้โหทุกคนดูนี่นะครับ
นี่นะคะจะเป็นลูกปัดแบบนี้
ผมว่ามันเหมือนมันต้องต้องยากนิดนึงนะฮะเนี่ยไม่ยากเหรอครับ
ก็ใช้เอ่อเม็ดแรกนะคะ อันนี้จะทำให้ดูก่อนเสียบเข้าไปแบบนี้บนสุดนะคะ
ครับ
แล้วก็เราลองดูเราจะต้องม้วนอันเนี้ยให้เท่ากับอันนี้กะค่ะ
ม้วนยังม้วนยังไงนะครับอ่าใส่ใส่เข้าไป
มีใส่เข้าไปเสร็จแล้ว ใส่เข้าไปแล้วตัดปลาย
ประมาณหนึ่งเซนนะฮะโอ้โห
แล้วก็ตัดออกนะคะ อ่าเดี๋ยวพากก่อน พาก step ให้ดูก่อน อือหือ
ได้แล้ว
อ่าเรียบร้อยค่ะ
แล้วไงต่อครับ
ใช้ครีมหักแหละเหมือนหักนิดนึง
อ๋อครับ
ใช้ครีมอันเดิมม้วนกลับอีก
โอ้ทำไมของพี่ทำสวยจังเลยฮะเนี่ย
อันนี้